<coughs> มาเปิด สวัสดีฮะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ พบกับ Teammer ER นะฮะ แล้วก็กับการเปิดแคปซูลฮาโลวีนอีกร้อยเม็ดนะฮะ วันนี้ก็ มาสู่เอ่อ อี พี ที่สี่แล้วนะครับผมนะ วันนี้ก็อีกร้อยเม็ด นะ อีกร้อยเม็ดนะ ไป เราไปลุยดีกว่านะ ลุยอย่างว่องไวนะครับผมนะ ไป เนาะ ขอเปิดก่อน โอ้โห ร้อยเม็ดนี้ผมว่ากลืนละเรือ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 กินแล้วนะ อ่า ฟิล์มมาอันนึง ก็เกลืออยู่ดีนะครับ นะ ไป ฟิล์มมา ฟิล์มมายังไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะ มันต้องทำ โอ้โห ทะเบียนไม่มาลายมาแทน ไปต่อครับนะ สิบเม็ดนี้ได้สองชิ้นนะฮะ นะ มีแจกไหมครับนะ ต้องรอดู อ้าว ป้าย ลายมายังไงวะเนี่ย นะ มีแจกไหม เดี๋ยวต้องรอดูตอนท้ายคลิปนะว่ามันจะเกลือไม่จับเกลือไม่เกลือแค่ไหนนะ เปิดหาอะไรครับ ผมนิวนะ อ๋อครับผม สวัสดีน้องนิวครับ นะ เปิดหาเซตฮาโลวีนครับผมนะ ซึ่งตอนนี้เราจะ เราได้มาอย่าง เออ เขาเรียกว่าอะไร สิบละสองนะ นะ ทุกๆสิบเม็ดเราได้มาสองชิ้น ก็ถือว่า ก็ถือว่าน่าจะเกือบคุ้มแหละ นะ แต่ว่า มันดันได้อันที่มันไม่คุ้มมาสิ นะ สีเก่ายังขายหมด สีใหม่ สีใหม่ก็ไม่มานะ อ่า ไม่ออกครับผมนะ สำหรับสิบเม็ดนี้นะ เหมือนจะไม่ออกนะครับ แล้วก็ ออกลายมาอันหนึ่งครับผม ว่าก็ยังดี ก็ยังดี ก็ยังดี นะ ไป นะ ออกลายมาอันนึง โอ้โห มีอะไรจะเกลือกว่านี้ไหมครับ นะ ผมขอจัดเรียงใหม่เลยแล้วกันนะ อืม อืม ไม่ออกครับผมนะ อีกสิบเม็ดนี้ก็ไม่ออกนะครับผมนะ หลังจากที่มันออกก่อน อ่า ป้ายครับผม โอ้ย อี พี นี้นะ ป้ายต้องออกอย่างน้อยๆเจ็ดอันนะครับผมนะ ถึงจะ ถึงจะมีคำว่าขาดทุนไม่เยอะนะครับผม ไม่งั้นก็ คง คงคอนเซปต์เดิมนะฮะ ขาดทุนยับยับ ไป เรามาลุ้นป้ายกันต่อ เออห้าสิบเม็ดนะฮะ ตอนนี้ห้าสิบเม็ดผ่านไปเราได้มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชิ้นนะ อืม เจ็ดชิ้น แล้วไง โอเคครับ บ๊ายบายครับ ฝันดีครับผม แหกไปแล้วฮะ ขอไลน์ ก็ดีใจแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะ ขอสักสองร้อยครับ เดี๋ยวส่งไลน์ให้เลยครับ เออ เห็นแล้วก็อนาจใจนะ คลังก็เต็ม อ้าว ป้ายมาอีกแล้ว อื้อหือ เดี๋ยว ป้ายมาสามอันแล้วฮะ นะ ป้ายต้องมายับยับแล้วจังหวะนี้นะ มารัวๆแล้วป้าย ล้อออก ล้อยังไม่ออกครับผมนะ รบกวนขายสีเลเซอร์เกย์ให้ผมถูกได้ไหมครับ ผมจน เอ่อ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าจะยังไงนะ ว่าจะเปิดขายหรือว่าจะ จะขายเป็นแพ็คอย่างนี้นะ แต่จังหวะนี้ เหมือนกล่องเต็ม อ้าลาย โอ้โห นึกว่าป้าย อ้าว ป้ายมาอีกแล้วทุกคน อื้อหือ สี่อันแล้ว สี่อันแล้วทุกคน มันจะครึ่งทางแล้วแหละ เทพช้างเอ็กซ์เขาบวกเก้าบวกสิบล้อไปแล้วครับ ช่อง Teammer อย่ายอมฮะ ยอมครับผมนะ วันนู้นผมขึ้นบวกหก ผมใช้กันแตกไปสิบอันนะ ขึ้นไม่ได้นะ นะ ยอมฮะ ยอม ยอมช่องเทพช้างเขาฮะ ปล่อยเทพช้างเข้าไปเลยครับนะ แต่ว่าใครมาวะเนี่ยนะ เออ ไอ นะ เดี๋ยวได้พา อ้าว ป้ายทะเบียนมาอีกแล้วทุกคนนะอันแล้ว อีกแค่สองอันเท่านั้น อีกแค่สองอันเท่านั้น นะ จังหวะนี้ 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 ล้อมาครับ อื้อหือ จังหวะนี้มันช่างเมามัน มันช่างเมามัน ผมแจก ผมเป่า ไม่ครับ ไม่ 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 ยังครับ ยัง ยัง นะ มา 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 ร้อยนี่ป้ายมาเยอะใช่ฮะ ร้อยนี้ป้ายมาเยอะมาก นะ จังหวะนี้คุ้มฮะ ถ้า ล็อตหน้า ล็อตหน้า ป้ายยังคงมาอย่างนี้ ผมบอกเลยว่าจังหวะนี้คุ้มฮะ เอ้ย ป้ายมาอีกแล้ว โอ้โห โอเคครับทุกคนนะ รอบนี้นะ เมื่อกี้ได้มาสิบอันนะ แต่ว่ารอบนี้ทุกคน จะบอกว่า จะบอกว่ามันได้มาสี่ สอง สาม สาม สี่สิบสอง สิบสามชิ้นนะครับผมนะ ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากเลยนะครับผมนะ หัวครับแอบเติมนะ ไม่ไม่จริงฮะนะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะ สำหรับ อี พี ที่สี่นี้เราต้องลากันแล้วนะครับผมนะ บ๊ายบายครับ